แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู นะครับ เมื่อวานนี้สกุลเงิน อี ยู ก็ ตลาดนะครับ เปิด gap เนี่ย แล้วก็ลงมาที่โซนแนว รับนะครับ แล้วมีสัญญาณ พี เอ buy กลับขึ้นไป ก็ไปถึง ที พี แรกได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเรายังมองในสกุลเงินของตัว อี ยู นะครับ อยู่ในแนวโน้มของเทรน ขาขึ้นอยู่นะครับ จากจังหวะที่ เบรกขึ้นมา ทำ swing low นะครับ ยก swing high สูงขึ้น กด swing low นะครับ เราก็ทำซิกแซก แล้วก็ทำราคานะครับ ไม่สามารถ ที่จะสูงกว่า high เดิมได้นะครับ แต่ราคานั้นยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ชุดที่ส่งสวิงขึ้นมาตรงจุดเนี้ยนะครับ เรายังมองว่าตลาดเนี่ย ยังอยู่ในแนวโน้มของเทรนขาขึ้นอยู่ ดังนั้นเราจะยังเล่นครับเทรดในเทรนขาขึ้น เราจะหาแนวนะครับ โซนแนวรับ swing low นะครับ เป็นจุดในการเข้าเทรดโซนแนวรับแรกก็จะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ส่วนโซนแนวรับที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ โซนราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งสี่ กลยุทธ์ในการเทรดก็คือรอสัญญาณเนี่ยลงมาทดสอบที่โซนแนวรับนะครับ retest pullback ลงมา ที่โซนแนวรับที่หนึ่ง แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy แล้ว buy กลับขึ้นไปนะครับ เก็บ ที พี ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด สี่สามแปด นะครับ หรือว่าตลาดนะครับ ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง เราก็รอสัญญาณแท่งเทียน confirm พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน confirm พี เอ buy นะครับ เราก็ buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดศูนย์แปดสี่สามแปด Stop loss ก็อยู่ราคา หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว อี ยู ในวันนี้นะครับ